หยดติ๋ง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 แล้วนะครับ นี่คือการกลั่นน้ำมันหอมระเหยจาก Boswellia dioscoridis นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกลั่นนะครับกำลังกลั่นอยู่เลย ด้วยค่าที่สาม สามจะ dropping พอดี แต่ถ้าสี่จะ drop แรงหน่อย แต่ว่าน่าจะเพิ่มเป็นสี่นะครับ จะเดือดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จะ drop แบบนี้จะโอเคมาก เห็นไหมครับ อันนี้กำลังกลั่นอยู่นะครับ กำลังกลั่นอยู่ แต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย liquid ที่ได้ออกมาเป็น hydrosol มันก็จะประมาณนี้ อันนี้ยังมีฟิล์มอยู่บางๆ ตรงนี้ครับ มีน้ำมันอยู่นั่นนะครับ เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นน้ำมันวิ่งวิ่งอยู่ เป็นสายน้ำมันวิ่ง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 ก็มีน้ำมันอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ไม่มากนะ น่าจะได้สักสิบมิลลิลิตร แต่ไม่เกินสิบห้ามิลลิลิตร นะครับ อันนี้ก็คือกลั่น <coughs> Boswellia dioscoridis เมื่อเช้านี้ที่ไปเก็บมานะครับให้ดูเป็นต้นแบบตัวอย่างว่าเรากลั่นแบบไหนนะครับ นี่ค่ะ hydrosol นี้ออกมาก็จะกลายเป็นน้ำตบ จะเอาไปทำเป็น frankincense water หรือน้ำน้ำน้ำกำยานนั่นเอง น้ำกำยานใช้ทำอะไรก็พ่นที่หน้า หรือเอาไปทำเป็นแชมพู เอาไปทำเป็นสบู่ หรือเอาไปทำเป็นน้ำตบนะครับ พรมหน้าหรือทำความสะอาดหน้าอะไรเงี้ย ให้เกิดความชุ่มชื้น แล้วก็บำรุงปกป้องผิว เพราะว่ามันมีสาร boswellic acid ที่ยังค้างอยู่ เราสามารถที่จะป้องกันการอักเสบได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าอักเสบก็คือไอ้พวกสิวอักเสบหน้าอักเสบอะไรเงี้ยนะ หรือว่าผิวโดนแดดอะไรเงี้ยก็ก็ปกป้อง หมายถึงว่าผิวไปโดนแดดเผาไหม้มา แล้วก็ใช้สเปรย์พ่นเข้าไปนะครับ ก็คือพ่นเข้าไป เอาไปแช่เย็นๆแล้วพ่นมันจะรู้สึกสดชื่นมากนะครับ ตัวนี้เป็น frankincense water หรือน้ำกำยานนะครับ หรือ hydrosol นั่นเอง hydrosol แล้วที่ต่างประเทศเขาจะเรียกว่า frankincense hydrosol mist นะครับ mist ก็คือสเปรย์พ่นนะให้เกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ปกป้องผิวอีกประมาณสิบนาทีลุงคงปิดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้ำมันมีไหมมีอยู่เหมือนกัน นี่ไงฟิล์มอยู่ โอ้ยสามกิโลนะครับสามกิโลใบกำยาน Dioscoridis Boswellia dioscoridis นะครับถ้าทำได้ละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลุงมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่ง